ฉลอง ภักดีวิจิตรเผยเคล็ดลับสุดฟิตปั๋ง ผลิตทายาท ไม่พึ่งแพทย์ อายุห่างเมีย สี่สิบห้า ปี มีทะเลาะบ้าง หัวเราะลั่นเร่งผลิตทายาท ฉลอง ภักดีวิจิตร ลูกหลานเพิ่งจัดงานฉลองวันเกิดให้ ยังทำงานอยู่ สมองยังใช้การได้ดี ร่างกายได้เคลื่อนไหวทุกวันอายุเป็นเพียงตัวเลข ครบรอบ แปดสิบแปด ปี คนบอกไม่น่าถึง แปดสิบแปด น่าจะแค่ หกสิบห้า เป็นบุญที่ไม่มีโรค ยังอยู่ได้อีกนานสร้างความบันเทิง เช็คสุขภาพตลอด ทุกอย่างดี หัวใจดี แต่ใจง่ายหน่อย ผู้กำกับผู้สร้างหนังละครชื่อดัง เผยเคล็ดลับกินกระเทียมสดตอนเย็น เช้ามาก็อมเกลือทานน้ำผึ้ง ทานน้ำอุ่นสี่แก้วเคล็ดลับสุขภาพดีให้ร่างกายชุ่มชื่น ทุกวันนี้ยังตีกอล์ฟ สิบแปด หลุมสบาย ส่วนภรรยาไม่ค่อยสบาย ปวดเมื่อย ไข้หวัด ไปหาหมอดึงเส้น กลับมาก็เป็นอีก คงต้องให้ไปหาหมอเอ็กซเรย์ ส่วนเรื่องทะเลาะภรรยาสาวที่อายุห่างกัน สี่สิบห้า ปี อาหลองบอกว่าลิ้นกับฟันก็มีบ้าง แต่เราเข้าใจกัน มีเติมความหวานบ้าง แต่งานเยอะมากตอนนี้รับทำละครให้ทั้งช่องเจ็ดและช่องสาม ส่วนเรื่องมีลูกก็พยายามอยู่ ยังฟิตอยู่ น้ำยายังมี แต่ไม่รู้ว่ามีเชื้อหรือเปล่า แต่สเปิร์มก็ยังใช้ได้นะ ล้อต๊อกตลกชื่อดังที่อายุ แปดสิบ กว่าก็ยังมีลูกได้ แต่เวลาไม่ค่อยมี ถ่ายละครก็เหนื่อยแล้ว ตอนนี้ถ่ายมังกรเจ้าพระยาสี่วัน และกำลังทำบทอีกเรื่อง สมบัติมหาเฮงเรื่องนี้ก็สนุกมาก ส่วนภรรยาก็อยากมีลูกอยู่แล้ว เราพยายามกันอยู่ อาหลองเผยพร้อมกับหัวเราะลั่น ถ้า เก้าสิบ ไม่มีก็คงไม่มีแล้ว ไม่พึ่งการแพทย์แน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ